สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม Battle Cat กันนะครับผมโดยในคลิปนี้ผมเราจะมาพูดถึงแมวตัวหนึ่งกันนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูสักครู่นะผมเนื่องจากว่าอาทิตย์ที่แล้วนะผมมันเป็นอาทิตย์ที่อัพได้แบบว่าครึ่งหนึ่งใช่ไหมผมก็เลยไปทำแมวมาเพิ่มอีกประมาณตัว2ตัวนะครับผมซึ่งตัวแรกที่ผมทำนั่นก็คือเจ้านี่นั่นเองนะผมบัตเลอร์ดำวิกเลอร์นะฮะคือร่างแรกคือบัตเลอร์ขาวนะผมนี่นะครับนี่บัตเลอร์ขาววิกเลอร์ซึ่งความต่างของสองร่างนี้นะผมก็คือร่างแรกเนี่ยจะตีแดงกับอากุนะฮะและร่างที่สองก็จะเป็นดำกับอากุแทนนะผมนอกนั้นเหมือนเดิมนะครับเอฟเฟกต์ทุกอย่างเหมือนเดิมไปนะ ทั้งเจาะ barrier นะผมคือโจมตี เรียงโหมกระหน่ำโจมตีพื้นที่นะผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์เนาะก็คือ หยุดเวลาของไอ้สีพวกนี้นะผมก็คือแดงกับอากุนะฮะ ซึ่งโอเคมาเพราะงั้นเราจะเอาน้องไปเล่นกันนะครับผมเรียกว่าน้องด้วยนะฮะ ด่านในวันนี้ก็พอดีพอดีเลยนะผมเป็นด่านที่แบบว่าปีศาจพอดีนะผมเจ้าปีศาจนะผมด่านที่จะเจอ ไซโคนอากุนั่นเองนะครับแล้วก็เจออากุเพียบเลยนะครับผมซึ่งผมจัดทีมไว้เรียบร้อยแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมจะตีกับอากุแบบจริงจังนะครับผมเอาเจ้านี่ไปใส่ด้วยนะผมปลาหมึกดีนะฮะไม่รู้ว่าไซโคนอากุเนี่ยมันลอยด้วยหรือเปล่านะผมเอ๊ะทำไมเราไม่ดูล่ะ <laughs> ลืมไปว่าเราเคยเจอมันไปแล้วนี่นาเราก็น่าจะดูได้สิ ไม่นะครับผมอากูไซโครนฮะอ้าวไม่มีรอยหรอกเหรอโอ้ผมเพิ่งสังเกตทุกคนคือเห็นเกมมันอัปเดตมาใหม่นะผมมันไม่ได้บอกตรงนี้แล้วนะปกติมันจะเขียนตรงนี้แต่บอกว่าศัตรูเป็นสีอะไรนะแต่มันขึ้นตรงนี้แทนนะฮะศัตรูเป็นอากูนะผมมีโล่อากูแล้วก็โจมตีเป็นพื้นที่ ไม่มีนะผมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่หมึกดีไปนะฮะดีแล้วที่ดูก่อน <laughs> โอเคมาพร้อมนะครับผมเรามาลองเล่นกันดีกว่านะผมดูซิว่าผมจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับกดไป ดูที่ว่าเราจะได้ไปได้ไกลขนาดไหนสำหรับด่านอากุนะครับผมนี่เป็นการตีอากุครั้งแรกและกันที่ จัดที่มาจริงจังแบบนี้นะครับเราส่งตัวไปแบบว่า ไปดันมันก่อนน่าจะ work กว่าใช่ไหมโอเคผมส่งแคนแคร์ไปทำตังค์ด้วยนะครับผม โอเค รอตังค์นะผมรอตังค์อัพตังค์ก่อนอัพปึ๊บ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 เอากูตีแรงจังวะ ตีปรับโอเคได้ตังค์อยู่นะครับผม ผมไม่รู้ว่าบัตเลอร์เรามันจะตีพ้นระยะเลยหรือเปล่าวะอ๋อผมลองส่งบัตเลอร์ไปก่อนแล้วกันนะผมรอบนี้ผมจะลองเล่นแบบบัตเลอร์ก่อนแล้วกันนะปึ๊บโอเคบัตเลอร์มา แม่ เป็นการเดินที่มีสไตล์จริงๆนะผมสำหรับบัตเลอร์ของเรา ปับ โอ้ตีช้าเอาตีช้ามาก โอ้โหกว่าจะตีไม่ได้เลย โอ้ตีช้ามากทุกคนโอ้โหตายแล้วกู โอ้โหไม่ได้ตีสักรอบ <laughs> เรียบร้อยแพ้ไปนะผมรอบแรกนะฮะโอ้เย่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  โอ้บัตเลอร์ตีช้าช้ามาก ช้าเกินนะผมไม่สามารถทนรับ damage ของไอ้สองตัวนี้ไหวนะผมตัวเดียวด้วยซ้ำเนี่ยไปกินเลือด 100% นะโอเครออีกรอบหนึ่งอุ้ยเย่เย่มากทุกคนบัตเลอร์ ที่ผ่านแล้วเลี้ยงเสียเขาถูกปะเนี่ย เออเสีย XP นะผมเรียกเสีย XP เราไม่ใช่ข้าวสุกนะผมเสีย XP ไปอึ้งไปเลยนะผมเมื่อกี้นะฮะ บัตเลอร์ของเรามันตีไม่ทันเลย โอเครอตังมาโอ้แย่แล้วทุกคนแย่ละ ผมลองเอาบัตเลอร์ออกมาดู ตี ปับ โอ้โหกว่าจะตีสักโอ้โหตีช้ามากว่ะ ไอ้ยาบัตเลอร์ตีช้าเกิน ปับเมื่อกี้เสียงเฟซผมเอง โอ้โห delay ระหว่างตีของบัตเลอร์ก็จะนานเนอะผม delay ระหว่างตีก็นานตีก็ช้าแล้วบัตเลอร์โอ้โหแย่แล้วทุกคน ผมเลี้ยงเตี๋ยวก็ตกกันเนี่ย <laughs> โอ้โห เรียบร้อยแพ้ไปนะครับผม 87% อุ้ย โดนตีไป2ทีเองบอสเลือดก็บอสก็ป่ออยู่นะ คือบอสมันป่ออยู่นะแต่ บัตเลอร์ตีช้าเกินไปป่ะ คือผมไม่สามารถมีตัวอะไรไปกันให้บัตเลอร์ได้เว้ยทุกคน ผมต้องเอาตัวอื่นไปหยุดเวลามันก่อนแต่บัตเลอร์มันไม่ได้หยุดเวลา 100% ด้วยนะครับผมใช่ไหมผมขออ่านคำอธิบายของน้องบัตเลอร์หน่อยนี่นะผมบัตเลอร์นะผมนักสืบปีศาจที่กำลังทำการสืบสวนนอกเครื่องแบบนะผมเขารู้สึกตนตัวจะเข้ามามีการสืบสวนไปได้โอเคเครื่องโจมตีแช่แข็งศัตรูคลื่นโจมตีเหรอโอ้โหแช่แข็งอาจแช่แข็งได้แล้วผมก็คือไม่100%นะผมร่างที่2นะบัตเลอร์ดำนะผมเมื่อการสืบสวนใกล้ที่สุดก็พบรักแท้โดยไม่คาดคิดนะผมอาจจะทำลายความงามของมันได้นะฮะอ๋อก็คืออันนี้คือร่างที่ยังไม่มีความรักนะผมพอมีความรักก็ดูดีขึ้นเนาะมันตีนานมากหรือผมเอาน้องมาซ่าเป็นด่านวะผมลองเอาบัตเลอร์มาเล่นด่านกิกกี้ดูนะคน คือมันตีช้ามากเว้ย มันตีช้าแบบช้ามากอ่ะผมขอลองมาเล่นด่านกิกกี้แล้วผมวันนี้เป็นด่านเก็บ item ของวันศุกร์นะฮะ ดูซิว่า บัตเลอร์ของเราจะเป็นอย่างไรโอเคออกมาบัตเลอร์ ตีไป โอ้โหกว่าจะตี <laughs> กว่าจะตีนะครับผมโอ้ยเย่ว่ะ ถ้าผมจะเอาทีมนี้ไปเล่นกระดานไซโคนปีศาจที่ไม่ work ไม่ work ผมต้องทำตัวที่มันกันอากูมาได้อะ หรือไม่ก็ตัวเจาะ barrier เพื่อให้แคนแคนตีเอาตังค์ได้แน่ๆเลย คือผมยังไม่ได้ทำตัวเจาะ barrier ไงตัวเจาะ barrier ผมมีแค่พวก 3-4 พันนี่เท่านั้นนะครับผม ไอ้นี่ผมก็อัพเจาะ barrier มาแล้วนะแต่มันอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นะผมเยอะแบบนี้ดูที่บัตเลอร์จะทำอย่างไรตีไป ไม่ได้ติดคลื่น 100% ด้วยนะทุกคน ไม่ได้ติดคลื่น 100% และก็ไม่ได้แช่ 100% ไอ้ยาอุ้ยแย่แย่แย่ <laughs> คือมันตีช้าแบบช้าเกินไปอ่ะโอเคแค่เอาไปตัวเดียวปิดตัวนั่นแหละดูเห็นไหมพอตีทีหนึ่งเนี่ยกว่ามันจะตีอีกทีนึงมันนานมากทุกคน มันใช้เวลานานเกินไปว่ะ ผมว่า ไม่ work ไม่ work ถ้าจะเล่นบัตเลอร์นะผมต้องทำตัวที่แบบแทงค์ดีๆหรือเจาะเกราะดีๆมาก่อนอ่ะ อย่างที่ผมว่าไปนะผมเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วเนาะ โอเคทีเดียวไปต้องมีตัวหยุดเวลาด้วยมั้ง หยุดเวลาเพื่อให้บัตเลอร์ตีแล้วหยุดเวลาอีกอะ โอ้เรียบร้อยนะผมจบป้อมได้ขอป่ะไม่ได้จริงๆผมทำแมวมาอีกตัวหนึ่งเว้ยทุกคนแต่ผมยังไม่ได้พัฒนาร่างมันนะผมก็เลย ไม่ทำคลิปมันนะผมนั่นก็คือแมวเบบีนั่นเองนะครับเบบี้นะผมเบบี้ไม่ใช่เบบีแมวตัวนี้จะเก่งกับรอยกับเอเลี่ยนนะผมเป็น knockback นอน knockback ลอยกับเอเลี่ยนนะครับผมแล้วก็ต้านหยุดเวลาและโจมตีเป็นพื้นที่นะครับผม ผมยังไม่วิวัฒนาการไม่ได้นะฮะต้องเก็บของเยอะแยะเลยเดี๋ยวค่อยไปเก็บนะครับโอ้เซ็ง <laughs> เซ็งกับบัตรด้วยจังเลย น้องตีช้ามากอ่ะมันคือโจมตีเนี่ยมันเป็นโอกาสด้วยอ่ะผมขอลองอีกรอบหนึ่งดิมาลองรอบสุดท้ายนะครับผมดูซิว่าเราจะทำอย่างไรดี ผมจะหยิบตัวอะไรไปก่อนดีนะ แคนมา ผม ว่าเอาตัวหยุดเวลาไปก่อนน่าจะ work นะผมหยุดเวลาแล้วก็ไซเบอร์พังแล้วก็ค่อยบัลเลอร์นะฮะแล้วก็พยายามส่งแคนออกไปเพื่อตีกอริลล่าให้ทำตังค์ให้ได้นะครับผมอุ้ยกอริลล่าเหมือนว่าจะโล่แตกไวนะ มันจะแตกไวนะผมกอริลล่า ฮ่าต้านหยุดเวลาโล เอาเวนกรรม เวนกรรม ไซโครนต้านหยุดเวลา ตี ปรับเฮ้ยไม่ต้านดีหว่าแล้วทำไมมันไม่โดนหยุดวะ อุ้ยหยุดเวลานานมากอุ้ยขอโทษที่ด่าน้องบัตเลอร์โอ้โหหยุดเวลานานมากแต่มันเป็นโอกาสติดหยุดเวลา ตอนนี้ค่อนข้างสถานการณ์ค่อนข้างไปได้สวยนะทุกคนนะ ไปได้สวยหน่อยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆบัตเลอร์กูขอโทษที่ด่า
A few moments later.
ผมว่าถ้าผมมี item นะ knockback เนี่ย ถ้าผมมีพวก knockback อะไรพวกเนี้ยผมว่าผมเล่นผ่านได้ง่ายกว่านี้นะครับผม แต่คือผมไม่มีไงโอเคแพ้นะครับผมความพิโรธของนรกนะฮะ 74% อ่ะทำไมบอสมันหรือผมตีบอสไม่โดดวะ ผมว่านะถ้าผมมี item นะผมถ้าผมมี item สนับสนุนเนี่ยผมว่าผมผ่านได้นะผ่านได้ง่ายด้วยนะครับผมขอแค่มี knockback กับแม็กอะเมื่อกี้จะได้เห็นนะผมว่าผมไม่ค่อยกด up ตังค์เลยนะ คือลืมคิดนะผมมันคิดไม่ทันนะฮะ <laughs> ผมคิดไม่ทันนะครับผมโอเคถึงเราจะเล่นไม่ผ่านนะผมแต่เราก็สามารถได้รับรู้ประสิทธิภาพของบัตเลอร์ดำได้แล้วนะผมบัตเลอร์ดำกับขาวไม่ความสามารถคล้ายๆกันแหละนะเพราะผมเอาไปเทกอากูนะผมก็เป็นตัวที่ตีค่อนข้างช้านะครับผมดู เนี่ยกว่าจะออกนะผมใช้เวลาในการตีค่อนข้างนานนะครับผมแล้วก็พอมันตีเสร็จเนี่ยกว่ามันจะเดินอีกเนี่ยเห็นปะใช้เวลาหรือใช้เวลาในการตีใหม่เนี่ยนานมากนะครับผมผมบอกว่านานมากนะเพราะผมไม่ได้เปิด speed นะฮะ แล้วก็มันไม่ได้หยุดเวลา 100% นะครับผมแถมไม่ได้ติดคลื่น 100% อีกต่างหากคือมันไม่ได้ติดคลื่น 100% และไม่ได้หยุดเวลา 100% นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหวังยากหน่อยแต่พอได้หยุดเวลาเนี่ยมันหยุดเวลานานมากๆนะครับผมเมื่อกี้ คือทุกคนน่าจะเห็นนะเวลามันหยุดเวลามันหยุดนานมากนะผมสำหรับวิลเลอร์ดำนะวิลเลอร์ดำนะบัตเลอร์ดำนะครับผม คือตีช้าต้องอะไรนะสุ่มติดขี้เอ้ยสุ่มติดคลื่นแล้วก็สุ่มติดหยุดเวลาแล้วผมถ้าติดหยุดเวลามันก็หยุดนานนะฮะได้ทำ damage ค่อนข้างนานนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ยผมต้องเอาตัวที่แบบว่า เอาตัวไปเป็นสแปมเนื้อไปเป็นมิดคิวเยอะกว่านี้ หรือไม่ก็ พยายามหยุดเวลาเขาให้ได้เยอะกว่านี้เอาตัวหยุดเวลาไปเพิ่มนะผมหรือ slow เขานะให้วิกโลทำได้ตีบ่อยๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอยู่ติดตามนะผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายครับ